ทริปนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่หัวหินแล้วก็เป็นทริปกิน กุ้งดีมาก เนื้อฉ่ำเนื้อเด้ง โอ้ย ไข่ปลาจุกๆหมึกไข่เค็ม โอ้โหยนี่กุ้งผัดกะปิใช่ไหม ฉ่ำๆแล้วชอบแกงที่มันข้นๆอย่างเงี้ยรสชาติมันเผ็ดร้อนดีอ่ะ ทริปนี้เราน่าจะขึ้นกันประมาณคนละสองโล
สองถึงสาม
สองถึงสามโล อันยอง สวัสดีครับ ไปทำสีผมใหม่มานะฮะทุกคน เป็นไงบ้าง เข้าไม่เข้า <laughs> มาโหวตกันหน่อย ทริปนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่หัวหินแล้วก็ไปเรียกอะไรอ่ะ เป็นทริปกิน แล้วก็จริงๆแล้วน่ะนัดไปกับเพื่อนประมาณ สิบ คน ทุกคนอ่ะเป็น food blogger หมดเลย แต่ว่าพี่ๆอ่ะแต่ว่าติดรถ
ติดรถไฟทางผ่าน
ติดรถกลับบ้านไปลงไหน
สมุทรสงครามครับ
เออ เป็นเป็นลูกลูกครึ่งอะไรนะลูกครึ่งอะไรนะ
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง เพชรบุรีสมุทรสงคราม
ลูกครึ่งเพชรบุรีสมุทรสงครามคือยังไงอ่ะ
คือพ่อเป็นคนเพชรไงแล้วแม่เป็นคนสมุทรสงครามมาพบรักกันที่แม่กลอง
อ๋อ แสดงว่าวันนี้กลับบ้านเป็นบ้านเกิดของแม่ ใช่ปะบ้านเกิดของมาม่าแต่ว่าปกติแล้วคนที่ไปหัวหินน่ะเขาก็จะ
ใช่ก็กินตามปั๊มเนาะ
เงินตามปั๊มแบบ drive thru สั่งซาบักสั่ง เค เอฟ ซี นู่นนี่นั่นแต่ว่าเราอ่ะเราจะแวะเพชรบุรีก่อนไปกินร้าน
ใช่ ใช่ ร้านโปรดของปังปอนเอง
ร้านโปรดปังปอนเป็นร้านแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบว่าอร่อยมากนะเคยกินแล้วรอบนึงเดี๋ยวสถานที่แรกเราจะไปก็คือร้านเจนกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นร้านโปรดของพีพีกินตั้งแต่เกิดใช่ ไปตามทาง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีทุกคน สามารถจอดรถข้างๆวัดพระพลาชัยได้เลยนะครับ ถึงร้านแล้วนะครับนี่ ร้านเจ๊นกอยู่ซอยในวัดแก่นเหล็กสองโอ้โหลูกค้าเยอะมาก ขายมากี่ปีแล้วครับที่นี่ สี่สิบปีโอ้โห ที่เด็ดอยู่ที่แบบว่าน้ำซุปอะครับ ดีที่ซุป แล้วแม่ค้าครับเด็ดไหมฮะ เดี๋ยวชิมเนื้อ น่องลวกก่อนแล้วนะ อืม เนื้อนุ่มกรุบกรุบอร่อยแล้วซอสซอสดีมากเลยอ่ะ
คนเพชรบุรีอ่ะจะกินก๋วยเตี๋ยวกับซอสพริกแล้วก็ของที่เนี่ยเขาจะใช้แบบพริกพริกกะเหรี่ยงซึ่งมันแบบเป็นพริกที่หอมมาก
อ๋อ เนี่ยดูดูดูน้ำจิ้มเขาดิมันแบบมันไม่เหมือนน้ำจิ้มทั่วไปอ่ะ อร่อย นี่เป็นเนื้อน่องลายปะใช่
ๆใช่นี่เนื้อน่องลายน่องกรอบ
อืมเนื้อน่องกรอบเนื้อน่องลาย อร่อย เราสั่งเป็นเกาเหลานะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องกินเยอะ กิน low carb หน่อย อืมซุปแบบหวานเจี๊ยบเหมือนน้ำตาลหกอ่ะ จริงๆหวานมาก
คนเพชรต้องกินเผ็ดหวาน
คือต้องใส่นี่ลงไปเลยปะ
ใช่ใช่
ใส่ลงไปเลยเหรอ
คนเพชรต้องกินรสชาติเผ็ดหวานนี่พริกน้ำส้มก็คือใส่ลงไปเนี่ยแล้ว
ใส่วันนี้ให้นิดนึงดิ
อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงเน้นๆมันจะเผ็ดเผ็ดหอมหอม
มา อืม อืม คือตอนแรกอ่ะมันจะหวานอย่างเดียวพอใส่แบบพริกกะเหรี่ยงใส่พริกเขาอ่ะคือแบบที่สุดอร่อยร้านนี้คือใครทางผ่านไปหัวหินอ่ะมาแวะได้ไม่ผิดหวัง สิ่งสิ่งนี้ก็คือ one of the best เหมือนกันแคบหมู ฟังเสียงนะ อืมกรอบแบบอร่อยไม่อมน้ำมันไม่เหม็นหืนแล้วก็ตอนน้ำซุปตาม สวัสดีครับอาม่าอร่อยมากเลย
อร่อยนะคะ
นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เอ่อหกสิบเก้า
หกสิบเก้าแบบแข็งแรง
แข็งแรง
อันนี้คือขายมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่ห้า
ยี่สิบห้าเป็นรุ่นรุ่นรุ่นแรกรุ่นแรกสูตรคิดเองอะไรเองหมดเลย
รุ่นแรกเลยรุ่นแรก ใช่
มีเคล็ดลับความอร่อยไหมฮะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย
ก็ คือเราก็ปรุงไปตามที่เราทำได้อ่ะแล้วก็คอยชิมอยู่เรื่อย
อ้าว ชิมอยู่เรื่อยๆก็ใครแบบอยากอุดหนุนอาม่าคุณคุณแม่ก็ได้นะมาได้เลย
อ่าทำให้มันดีขึ้นอ่ะ อ่า อ้าว ช่วยมาหน่อยเถอะเพราะว่าถนนวันเวเราแย่เลยล่ะขายของไม่ได้อ่ะ
จอดรถตรงแบบหน้าหน้าหน้าวัดได้เลย
แต่แต่แต่วันเวนะมันได้สอง สองทาง
ครับโอเคได้ขอบคุณมากเลยอร่อยมากครับสวัสดีครับขายดีๆนะครับ
ใช่กัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้าจ้า
สวัสดีครับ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 อร่อยมากเลยสวัสดีครับ
ไปครับไปกินของหวานต่อครับ
ร้านที่สองของเราวันนี้นะครับก็คือร้านกนกพร ลอดช่องน้ำตาลข้นหน้าเขาวัง อืม อันนี้เราใส่ท็อปปิ้งแค่สองอย่างนะ เป็นขนุนกับลอดช่องเขาบอกว่าต้องคนให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยกิน นี่ที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดสีมันจะแบบเหลืองๆหน่อย อ่ะ ลองแล้วคนเสร็จแล้ว อืม ไอ้ลอดช่องดีมาก มันเหมือนแบบลอดช่องจากสิงคโปร์อ่ะหนึบๆ แล้วก็หอมน้ำตาล แล้วก็ไม่ได้หวานมาก เอกลักษณ์ก็คือตัวน้ำตาลโตนดนี่แหละ มันจะแบบไม่ได้เชิงมันกะทิกะทิอะปกติทุกคนก็จะคุ้นเคยกับลอดช่องสิงคโปร์ที่เป็นกะทิใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นคนละสไตล์ อืม ดี เดี๋ยวเราจะ ตรงยิงยาวไปที่โรงแรมและ เอ่อประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปพักต้นต้นหัวหิน เจอกันนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบายเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับแล้วครับกลับครับ
โอกาสหน้ามาใหม่ครับ ตอนนี้เราเหลือแค่สามนาทีนะครับ จะถึงโรงแรมแล้ว อีกแป๊บแป๊บเดียวเองก็ได้ไปเช็คอิน แล้วก็มีเพื่อนสองคนเนี่ยถึงแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนสงสัยไหมว่าคันนี้คือรถรุ่นอะไร เห็นนัดขับมานะครับ มันคือ Toyota Yaris รุ่น Sport นะครับ เป็นรถที่ขับง่ายมากๆ แล้วก็ใครที่แบบมีใบขับขี่และขับรถไม่ค่อยเก่งอะนะ อยากให้มาลองขับคันนี้ก่อน เพราะว่า ทัศนวิสัยดี พวงมาลัยเนี่ยควบคุมง่ายมากๆเลย มองหน้ามองหลังเห็นหมดเลย เพราะว่ารถอะมันเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็มันแบบเหยียบแป๊บเดียวมันก็ไปอ่ะ รู้สึกว่าช่วงล่างแล้วมันก็ดี อ่ะถึงแล้วปึ๊บ นี่ Baba Beach นะฮะ ฟาบเข้าไปเลย ตอนนี้เราถึงวิลล่าแล้ว ซึ่งข้อดีของการที่เป็นวิลล่าเนี่ย มันสามารถจอดรถที่วิลล่าตัวเองได้เลยทั้งหมดสองคัน ง่ายไหม ง่าย ของเยอะมาก อันนี้เราแบกหน้าจอมาด้วย ไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะจ๊ะ มาทำงานด้วย แล้วก็คือข้อดีของรถคันนี้นอกจากนั่งสบายแล้วใช่ปะที่เก็บของอะเยอะมาก เห็นข้างนอกมันเล็กๆอะแต่มันเก็บได้เยอะไหมแล้วก็ใครที่แบบมีถุงกอล์ฟมีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถวางยาวอย่างงี้ได้เลยแบบว่าคน backpacker นอนเต็นท์แบบลุยลุยป่าลุยอะไรอย่างเงี้ยคือวางได้หมดเลย อืมใส่ของได้ดีมาก เดี๋ยวเราไปดูบ้านข้างในกัน สายคอนเทนต์ ทุกคนเรายังไม่เลือกห้องกันใช่ปะ เออใครทำสลาก เดี๋ยวพาไปดูห้อง master แล้วกัน อันนี้เป็น master ห้องแรก ห้องเนี้ยมันสามารถเชื่อม ลงไปสระน้ำได้เลยทุกคนตรงนู้น นี่ ห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องเนี้ยมันจะมี อะไร ห้องเนี้ยมันจะมี master สองห้องพาไปดู master ห้องสองหน่อย ข้างในเป็นไง
สวยมากค่ะ แล้วก็ private มากใช่
จริงเหรอ
เงียบ
โอ้ห้องนี้เงียบ
เสียงไม่ดังไปห้องใหญ่แน่นอน
เออ เสียงทำอะไร
ไม่รู้สิ
เฮ้ยห้องนี้ดี private แล้วก็ติดสระน้ำด้วยนะทุกคน นี่ ห้องนี้ อืม ไปเดี๋ยวเราไปจับฉลากห้องนอนกัน เราจะมีทั้งหมดห้าห้องใช่ป่ะ เป็น master หนึ่ง master สอง อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่า master หนึ่งอะพับเล็กๆ
ไม่ไม่ของฉัน
แล้วก็มีห้องชั้นสองใช่ป่ะ ห้องนอนสามห้องนอนสี่
ใช่ ห้องห้องสี่เขียนไว้ว่าห้อง twin ห้องห้าคือห้องใหญ่
อะไร กูไปนอนเลยแล้วกัน กูนอนแล้วเตรียม อ่ะสลากเสร็จแล้ว
ถ้วยถ้วยเอาถ้วยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถ้วยก่อน อันนี้อันนี้ถ้าเกิดว่า master หนึ่งอะพับเล็กๆ อันใหญ่อันนี้พับใหญ่ๆ ใส่ถ้วยใส่ถ้วย ไม่มี
จะวัดความเป๊ะ
A few moments later.
อ่ะ กูเป็นคนทำฉลากอาสาหยิบคนสุดท้ายแล้วกันอ่ะเพื่อความแฟร์ แล้วเออได้ เอ็ม หนึ่งเออไปดูไปดูห้องห้าตัวเองก่อนแล้วกัน
ห้องห้าอยู่นู่น
ไปดูห้องหน่อย
ไม่แย
ก็ไม่แย่นะก็โอเค
่
โอเค
Hey, I say I'm doing alright, I'm doing just fine, but I'm scattered, scattered, and I cry when you're not around, because it matters, matters. Dreaming of your kisses in the nighttime, knowing what I'm missing, but I still lie. Hey, I say I'm doing alright, I'm fine, but I'm scattered, we're just friends.
ถ่ายติ๊กติ๊ก ติ๊กตอก ข้าวเย็นวันนี้นะครับเราจะกินร้านครัวเจ๊นงซีฟู้ดเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
ค่ะเดี๋ยวทวนรายการอีกรอบนะคะ กุ้งอบเกลือสองกิโลค่ะ แกงส้มไข่ปลาริวกิว ปูก้อนผัดพริกสดค่ะ ไข่เจียวหอยนางรมกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ ยำวุ้นเส้นทะเล หมึกมะนาว หมึกผัดไข่เค็ม หอยเชลล์ทอดกระเทียม กุ้งชุบแป้งทอด ข้าวเปล่าหนึ่งโถ และกระพงทอดน้ำปลาค่ะ เป็นสิบเอ็ดอย่างค่ะนะ คะ
N plus หนึ่งพอดีเรามาสิบบวกหนึ่งก็คือทุกร้านเราสั่งสิบเอ็ดเมนูอะไรอย่างงี้ ไข่เจียวน่ากินมาก ปูแบบหอมอ่ะ ยำวุ้นเส้นแบบว่าซีฟู้ดจุกๆโอ้โห ปูผัดพริก พริกเน้นๆปูเน้นๆ
แกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะ
โอ้ย
บางทีหน้าเรามันดู
ไข่ปลาจุกๆมาถึงเวลาลองเดี๋ยวลองไข่เจียวก่อน
ทำไมดิ
อืม อืมไข่เจียวอร่อย ฟูไม่อมน้ำมันอืมอร่อยอ่ะ ดีเนาะดีเนาะผ่านไหมร้านนี้ผ่านไหม
ผ่านค่ะทุกคน
รอบตัวแล้วเพราะว่าทุกร้านคือหามา
เออ เข้าตัวก่อน
ไม่มีร้านไหนไม่อร่อยบอกเลย ลองยำหน่อยนะครับทุกคน
เพื่อเราหูตาไม่ปกติ เฮ้ยหมึกมะนาวอุ้ย
อุ้ย ยำอร่อย
หมึกมะนาวแบบ
โอ้ ยำแบบ รสชาติดีอ่ะรู้สึกได้ถึงว่าไม่ได้ใช้มะนาวปลอม โอ้ยหมึกน่ากินมากหมึกมะนาวทุกคน อืมหมึกมาอีกแล้วจ้า หมึกไข่เค็ม
หมอต้องเข้า หมอต้องเข้า พี่มึงไปตรวจสุขภาพล่าสุดสุขภาพมึงเป็นยังไงคะ
อืม ปลาหมึกแบบกรึบกรึบแล้วไข่เค็มเขาจะสไตล์นี่มันจะเป็นแบบไม่ได้ผัดมาเลี่ยนอ่ะผัดมาแบบหอมๆคนละแบบที่เราเคยกินแต่อร่อยรสชาติดีแต่ปลาหมึกสด แบบ เยี่ยมมากอร่อยมาก
ตอนที่คบไอปีตอนแรกซิลโก้อะ
หมึกมะนาว อืม
เท่าไหร่
มีแบบ
เดือนหนึ่งค่าใช้จ่าย
ไข่หมึกข้างในด้วยอ่ะ
เลี้ยงไอ้เนี่ย
อร่อย นี่เป็นกุ้งเผาใช่ไหม โอ้
ไม่ออกมาก
เท่าไซส์เท่ามือเลยอ่ะฮะ
ใหญ่มากอ่ะ
สี่ตัวโลปะสี่ตัวโล ทุกคน กุ้งก็คือ
มีคนขัดลาบอ่ะดูดิมันจะไม่ได้เนาะเออ
ไซส์ใหญ่มาก หน่วยแกะกุ้งนะครับอุ้ยแกะสวยมากอืมอุ้ยโห
เอา
โอ้โห ทุกคนทำกันให้กับกุ้ง
มาก
ใหญ่มาก
คือแบบ
โอ้ โอ้โอ้
เอาไม่ท่าไหนมึงเล่าดิ
ไม่เหมือนเดิมแต่พยายามทำตัวเหมือนเดิม
ไม่มันล้มอีท่าไหนบอกดิ
ฮะล้มแบบ
มันทำอีท่าไหน
ล้มแบบ
อืม
ไม่เออมันแบบมีสติอยู่
อืม
ก็เลยแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กุ้งดีมาก
ก็ก็ถือแขนตัวเองไปโรงพยาบาล
เนื้อฉ่ำ เนื้อเด้งแล้วหอมที่เขาเผามาอร่อยเลย
คือแบบคือเรามันหักมัน
หอยเชลล์ทอดกระเทียมแล้วกระเทียมคือมาแบบไม่งกอ่ะเนี่ยนี่คือแค่กระเทียมนะไม่ใช่หอยเชลล์
เพราะว่าไม่งั้นเงินมันจะหายหมด
อืม อืม หอมกระเทียมมากๆค่าเสียหายวันนี้นะ ห้าพันสองร้อย บาทหารกันสิบคนก็ประมาณคนละห้าร้อยก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยแบบว่าไม่ได้แรงมากคุ้มกับสิ่งที่ได้นะครับทุกคนร้านนี้ก็ถือว่าผ่านมาได้ผ่านไหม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 
ห้าร้อยยี่สิบ ผ่านมากเลยค่ะจุกๆเลยอิ่มจุก
เออทำไม อื โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ไปกินมาสามร้านนะครับก็อร่อยทุกร้านเลยแล้วก็ตอนนี้คืออิ่มมากง่วงมากเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งเล่นชิลๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ก็ good night นะครับบ๊ายบายฝันดีครับทุกคน Good afternoon นะครับทุกคน เราตอนเช้าเนี่ยตอนแรกว่าจะไปกินร้านอาหารร้านนึงแต่ว่าทุกคนแบบไปขี้เกียจเมื่อคืนนอนดึกก็เลยกิน breakfast ที่โรงแรมนะครับก็ตอนนี้คือ burn energy ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นกัน นี่ ถ่ายไปกี่รูปวันนี้
ล้านรูปค่ะ แต่ได้รูปเดียว
ล้านรูป นี่แบบเหมือนไม่ได้เซตเนาะธรรมชาติ
ธรรมชาติไม่รู้ตัว
ธรรมชาติ เออก็เดี๋ยวเราจะออกไปกินกาแฟกันร้านหนึ่งชื่อร้านไม่บอกดีกว่ารอดูในคลิปแล้วก็ตอนเย็นมีจองไว้ห้าโมงเป็นร้านที่ต้องจองก่อนล่วงหน้าถ้าเกิดว่าไม่จองก็คือเอ่อจะกินไม่ได้เพราะเขามีแค่แบบโต๊ะสองโต๊ะเองนะครับ
ใช่ค่ะคุณนัทก็เตรียมให้พวกเราเรียบร้อยแล้ว
เออเรียกว่า
นี้พวกเราก็จะไปกิน
ไกด์นัทนะฮะ
ไปเลย
ไปจ้า สัมภาษณ์คนนั่งข้างหลังหน่อยดีกว่าว่านั่งมาเป็นไงบ้าง
สบายนั่งแต่งรูปเพลินมากชิลเวอร์
โอ้โห
รู้สึกว่านั่งสบายมากแล้วมันวางของได้กว้างมากเลย
อืมอยากไปลองขับไหม
ลองขับได้ที่ไหนบ้าง
อยากลองขับคันนี้ไหมอยากลองขับคันนี้ไหม
ลองขับได้ที่ไหนบ้าง
เอา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมือตอนขากลับแล้วกันแล้วก็
อ่ะได้
สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลองขับคันนี้นะครับก็สามารถลองได้ที่ศูนย์โตโยต้าทุกสาขาทั่วประเทศเลย
อืม
หรือว่าแบบดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แบบเว็บไซต์โตโยต้านะครับแล้วก็คันนี้ราคาเริ่มต้นไม่แรงเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แบบ
เฮ้ยราคาดีเนอะ
เออราคาดีใช่ไหม
เออ
ตอนนี้กำลังเดินไปที่ร้านอาหารแล้วนะครับ ร้านอาหารร้านนี้มีชื่อร้านว่าธัญญานะฮะอ่ะผิดหรือเปล่า T A N Y A ธัญญานั่นแหละนะครับ ซึ่งจุดเด่นของร้านนี้คือเราต้องสั่งอาหารไว้ก่อน พอเราสั่งอาหารไว้ก่อนวันต่อวันใช่ปะวัตถุดิบทุกอย่างมันก็จะสด แล้วเขาก็จะเอาวัตถุดิบจากตลาดหัวหินนี่แหละมาทำให้เรากิน ดังนั้นพวกซีฟู้ดอาหารทะเลอะไรเงี้ยมันก็จะสดดูรูปร้านอาหารเขาแล้วแบบ น่ากินเดี๋ยวเราไปดูว่าจะอร่อยอย่างที่ รูปบอกหรือเปล่านะครับ อาหารนะครับแล้วก็สั่งไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะเรามีกันสิบคนก็คือ N plus หนึ่ง สั่งไปสิบเอ็ดอย่างแต่ว่าเรามีออเดอร์เพิ่มนะฮะจากปิงปองอยากกินอะไรนะ
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
เออก็กลายเป็นสิบสองอย่าง เผ็ด เจ้มจนรสชาติดี ลอง เดี๋ยวลองปูผัดพริกเหลือง อืม ปูคือสดมาก แล้วชิ้นนะ แบบ ชิ้นใหญ่ๆ แล้วกัดไปแบบมีแต่เนื้อไม่เละเนื้อแน่น ต่อไปหมึกกระเทียม อืม อร่อย อืมปลาหมึกคือโคตรดี ชามนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่นะครับ อืม สด อร่อย แล้วก็มันๆหวานๆอ่ะ
กลมกล่อมใช่ไหม
ใช่อูมามิ ตะกี้ทุกคนบอกว่าแกงรันจวนอร่อยนะขอลองหน่อย อืม แกงรันจวน แกงรันจวนหอมมากเลยทุกคน หอมกับหอมเครื่อง หอมกะปิ กลมกล่อมถึงมากร้านนี้ นี้ ดอกขจรผัดไข่เค็ม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อันนี้ แบบไม่เคยกินเมนูนี้มาก่อน เอาดอกขจรมาผัดกับไข่เค็ม อันนี้เป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลาใส่กากหมู ข้างบนนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อืม เค็มๆ อาหารที่เนี่ยโดยรวมอ่ะมันจะออกไปทางแบบว่าเค็มๆหวานๆ แต่ว่าอาหารที่ได้อ่ะมันจะมีสองเซตใช่ปะ เซตแรกที่เขาเสิร์ฟมารู้สึกว่ามันจะอร่อยกว่าเซตสองเหมือนกับเซตสองอะพอลูกค้าเยอะเขาจะ รีบผัดแล้วเหมือนกับแบบพอมันรีบอะรสชาติอาหารมันก็เปลี่ยนไปอืมซึ่ง ต่างจากแบบจานแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ แต่ว่าถึงว่าโดยรวมมันก็โดยรวมถือว่าโอเคนะจานที่ชอบเนี่ยก็จะมีเนี่ยหมูสามชั้นมีแกงรันจวนมีปลาหมึกกุ้งมีปูผัดพริกพวกเนี้ยดี Good morning นะครับ ตอนนี้ก็ day สามแล้วนะครับ โห เมื่อคืน เมื่อวานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย คือกินเยอะมาก กินทุกมื้อ สั่งจัดเต็มทุกมื้อ แล้วก็สุดท้ายแล้ว มื้อสุดท้ายแล้ววันสุดท้าย วันนี้เราจะไปกินร้านบ้านครูส่วน by ปานะครับ เป็นร้านที่อยู่ไกลหน่อย อยู่ อยู่ใกล้ๆกับร้านเมื่อตอนเย็นเลย ขับรถจาก โรงแรมเนี่ย Baba Beach นะครับ ไปประมาณ สี่สิบ นาที ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านที่เราจะไปเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเน้นแบบซีฟู้ดเป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับ วันนี้เรานั่งกันแบบ คอมแพค จะได้
ใช่ อบอุ่น feel family กินข้าวบ้านอะไรอย่างงี้
อบอุ่น จริงแต่เราชิมกับไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ปลาหมึกแดดเดียวมา น่ากินมาก
น้องเด้ง
อืม หอมมาก หอมหมึก แล้ว ทอดมาดีมากเลยอ่ะอร่อย ผมไม่ได้ใช้มือนะอันนี้มันมีไข่ข้างในด้วย ทุกคนดู อืม อร่อย นี่ข้าวคลุกปูนะฮะ
กุ้งเด้งกลาง
อืม รสชาติแบบดีมากไหลๆแล้วปูสดแล้วไข่ปูมันเพิ่มรสชาติความหอมเข้าไปในตัวตัวข้าว โอ้โห
แต่มันไกลออกไป
นี่กุ้งผัดกะปิฮะ ช่ำๆ
เป็นไง ทำไหม
ฉ่ำ
กุ้งดีสด
หอมแล้วแบบมันจะออกไปทางเผ็ดๆเพราะเขาใส่พริก
น้ำเปล่าเติมตรงไหน
ขี้หนูลงมาด้วยขี้หนูสวนกุ้งขยี้ไข่
ไปอะชอบ
เออแบบอาหารเด็กๆอ่ะ
อาหารเด็กก่อนไปโรงเรียน
เหมือนแบบว่าเออผัดไข่แล้วใส่กุ้งเข้าไปนี่รู้สึกว่ายัง
อืม
เฉยๆอยู่ชอบเมื่อกี้มากกว่าเรามากินกุ้งกระเทียมหน่อยเขาบอกว่าโตกว่า
มันมีรสชาติ
อืมกุ้งกระเทียมมันจะแบบ เขาใส่เนยเข้าไปด้วยอ่ะมันหอมเนยหอมกระเทียมมันเป็นแบบกุ้งผัดเนยกระเทียมไม่ใช่กุ้งกระเทียมธรรมดา ชอบอะไรที่มันแบบมีความเนยๆอยู่ ตอนนี้ทุกคนบอกว่าทอดมันอร่อย
อร่อยมาก
จริงเหรอ
จริง
อร่อยไหม อืม
อืม
เนื้อเยอะ
อันนี้ใช่ไหมใช่ดีกว่า
หอมเครื่อง แล้วก็ไม่อมน้ำมัน
โอเค
อร่อย
แสบหัวแล้วอ่ะ
อืม แกงคั่ว ดูแบบเจ้มจนมากอ่ะ
ดูเผ็ด
เธอฉันเห็นฉันก็รู้แล้วเผ็ด
อืม
บุยเอาเจ็บปลาหมึกไอ้เจ็บปิ้ง
อร่อย มันแบบเข้มข้นหอมกะทิแบบแล้วชอบแกงที่มันข้นๆอย่างเงี้ยรสชาติมันเผ็ดร้อนดีอ่ะรสชาติที่นี่จะค่อนข้าง อะไรที่เผ็ดก็คือเผ็ดเลยอะไรที่มันแบบหน่อมแนมเด็กๆก็เด็กๆเลย ที่นี่ขนมหวานคือสาคูมีเมนูเดียวจะหนึบหนึบ
เมื่อวันเมื่อวันซูเย่ผสมลอดช่อง
อืมอืม อร่อย หนึบหอมกะทิ แล้วสาคูเขาจะแบบว่าหวานหวานอ่ะอืมแล้วหอมกะทินัวเนาะมันนัว
นัวมันนัวแล้วมันกะทิมันเข้มข้น หวานกำลังดี
อืมอร่อยทริปนี้ เราน่าจะขึ้นกันประมาณคนละ สองโล
สองถึงสาม
ร้านนี้นะถ้าใครมาอยากใครที่อยากกินเนี่ยเขาจะปิดทุกวันอังคารแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันอังคารตรงกับวันหยุดราชการอ่ะร้านจะเปิดก็ plan มาดีๆแล้วเพราะว่าร้านอยู่ค่อนข้างไกลถ้าเกิดใครมาผิดวันอ่ะอาจจะเสียเที่ยวได้แล้วก็ร้านไม่รับจอง walk in อย่างเดียวนะครับอาหารทุกจานทางร้านเคลมว่าไม่ใส่น้ำตาลซึ่งวันนี้ที่นัดกินไปก็เออเราก็ไม่ได้บอกว่ามันหวานเนาะปกติเวลาไปกินบางทีเดี๋ยวร้านมันติดหวานติดนู่นติดนี่แต่ร้านเนี้ย ไม่ไม่ไม่ได้ติดหวานขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวเราถามทุกคนดีกว่าว่าทริปเนี้ยทุกคนชอบร้านอะไรทริปนี้ชอบร้านอะไร
ชอบร้านนี้เลยร้านครูสวนเพราะว่ารสชาติมันแซ่บแล้วมันถึงเครื่อง
อ่าเอออ่ะ
ร้านนี้เหมือนกันค่ะ มันมันเป๊ะทุกอย่างมันเป็นรสชาติที่ถูกจริตมาก
สามอันนี้ครับ
ชอบร้านแรกร้านเจนง เพราะว่าแบบรสชาติดี
อ๋อเจโน
ราคาดี กุ้งตัวใหญ่มากสดมาก
ร้านแรกครับร้านแรกอวดร้านเจนงครับ
มาก เจ๊นงครับ
ร้านเจนง
เจนงเจนงเจนงส่วนนัดเหรอจริงๆนะชอบร้านที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ รวมปะ
อ้าว
นับปะนับปะ
เป็นคนเดียวเลยโซโล่ไปเลย
เอ้ยแต่จริงๆถ้าเกิดว่าร้านเจนงกับร้านนี้เหรอ แต่ชอบร้านนี้ สี่ vs ห้า
อ่า
ทุกคนที่เรากินทั้งหมดนี่เพิ่งจะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
คุ้มมาก
ถูก ถูกมาก
คุ้มมาก
โอ้สองหกเจ็ดห้า
เอาไปหลัง
โอ้ยราคาดีคนละคนละสองร้อยเองอะ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ใครอยากกินร้านอะไรเนี่ยก็เช็ควันเปิดปิดดีๆนะครับแล้วก็เช็ค location ดีๆทุกร้านที่เราไปเนี่ยมีที่จอดรถหมดเลยหมดเลยก็คือไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็จริงๆทุกร้านถือว่ารสชาติก็คือใช้ได้หมดผ่านเกณฑ์หมดแต่ว่ามันก็จะมีร้านที่ชอบแบบว่าเป็นพิเศษนะก็คือร้านแรกกับร้านที่สามนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
หมดเลยหมดเลย อืม
sub กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ใครอยากให้นัททำคลิปแบบนี้อีกก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะ